เอามาดูอีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการขอเช็คข้อมูลพิกัดโทรศัพท์มือถือของประชาชนมันมีหนังสือคำสั่งที่นักวิชาการท่านหนึ่งเอาออกมาเปิดเผยว่ากระทรวงกลาโหมสั่งการไปที่ทางกสทช.นะคะ กระทรวงกลาโหมก็ชี้แจงเรื่องนี้ว่าเอาไว้สำหรับคุมโควิดระบาดเท่านั้นแต่แน่นอนมันตามมาด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ว่านี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ กสทช.ให้ข้อมูลกระทรวงกลาโหมไปแค่ไหนเป็นลักษณะของการล้วงเอาข้อมูลอะไรจากประชาชนหรือไม่กสทช.เมื่อวานนี้คุณฐากร ตัณฑสิทธิ์เลขาต้องออกมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะคะ ยืนยันว่าที่กระทรวงกลาโหมกับกรมควบคุมโรคทำหนังสือมาที่กสทช.เนี่ยขอให้เช็คเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่สนามมวยลุมพินีเท่านั้นซึ่งคุณฐากรบอกว่ามันจะมีเบอร์โทรศัพท์มือถือแค่ประมาณ140เบอร์เท่านั้นเพราะกลุ่มนี้คือกลุ่มเสี่ยงตามพิกัดตามตำแหน่งที่ตั้งของผู้ป่วย บางคนจำไม่ได้ว่าในรอบ7วันเนี่ยที่ตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่ไปไหนมาบ้างดังนั้นก็เลยต้องใช้วิธีดูพิกัดโทรศัพท์มือถือนี่แหละค่ะกสทช.ยืนยันว่าให้ไปแค่พิกัดให้ไปแค่ตำแหน่ง ยังไงก็ตามกสทช.ไม่สามารถล้วงลึกข้อมูลส่วนบุคคลได้เพราะปกติถ้าจะทำอย่างนั้นได้คือต้องมีหมายศาลเท่านั้น คุณฐากรยืนยันอย่างนั้นนะคะว่าก็คนที่สนามมวยเขาจำไม่ได้อะช่วง7วันก็เลยต้องใช้วิธีนี้เข้าไปตรวจสอบแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะคะเห็นว่าคุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะไปร้องคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นว่ากระทรวงกลาโหมมาล้วงเอาข้อมูลอะไรเนี่ยมันละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่คุณศรีสุวรรณจะไปร้องขณะที่มีมุมของทางพรรคก้าวไกลด้วยนะคะสสกทมของพรรคก้าวไกลคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิบอกน่ากังวลมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นรัฐใช้อำนาจเกินขอบเขตหรือไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนหรือไม่เพราะว่าในเอกสารที่มีการเผยแพร่ที่นักวิชาการท่านหนึ่งเอามาเปิดเนี่ยมีการอ้างถึงการใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินไม่ได้มีการระบุระยะเวลาในการจัดเก็บข้อมูลและการทำลายข้อมูลทิ้ง ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยต้องตรวจสอบกันเนี่ยนะคะ